สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมยังเป็นการ์ดที่อยู่ในภาคของยูกิโอเซอานะครับผมซีรีส์ที่ผมจะเอามาคุยในคลิปนี้นะเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า7จักรพรรดิครับผมซึ่งคำว่า7จักรพรรดิตรงนี้นะครับต้องอธิบายว่ามันมาจากตัวคันจินั่นแหละที่อยู่ในชื่อการ์ดนะครับซึ่งสื่อไปยังพวก7จักรพรรดิบาเรียนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ในชื่อที่เรียกเป็นทางการจริงๆมันจะเรียกว่า Sevens นะครับภาษาญี่ปุ่นก็ใช้คำว่า Sevens แต่ว่าคันจิที่กำกับเนี่ยมันเป็นคำว่า7จักรพรรดิอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ถ้าเป็นชื่อเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำว่า Sevens ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่ได้มีคำที่สื่อไปยังการเป็น7จักรพรรดิอะไรพวกนี้แต่ว่าการเป็นคำว่าเซเว่นแล้วก็ใส่ TH เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าบ่งบอกได้ว่าเป็นชุดการ์ดเดียวกับพวก7จักรพรรดิบาเรียนนั่นแหละครับซึ่งชื่อการ์ด7จักรพรรดิหรือเซเว่นนี่ก็น่ารักดีนะครับคือผมหาจำนวนการ์ดที่ติดชื่อไอ้พวกนี้เนาะมันก็จะมีจำนวนการ์ดอยู่ที่7ใบด้วยกันครับแหม7จักรพรรดิแล้วก็มี7ใบด้วยประการฉะนี้เนาะแล้วก็ทีนี้ผมเลยอยากแถมนะครับว่ามันจะมีการ์ดติดชื่อคำว่าบาเรียนอะไรพวกนี้ด้วยก็ใส่เข้ามาเพิ่มเติมซึ่งการ์ดที่มีคำว่าบาเรียนอันนี้ก็น้อยกว่าที่คิดไว้นะคือแบบนึกออกแหละว่าจะมีพวก Rank Up Magic เข้ามาแต่ว่าพอหาอันอื่นที่เป็นบาเรียนแล้วก็ไม่ใช่ Rank Up Magic อะไรพวกนี้ที่เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักก็มีอยู่ราวๆทั้งหมด4ใบครับผมซึ่งก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่ในชื่อการ์ดของคอนเซปต์นี้นะครับจะมีอะไรบ้างและเอฟเฟกต์ของมันจะน่าสนใจขนาดไหนก็ไปรับฟังคลิปนี้กันเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับผมมาที่ใบแรก Seven Ascension ครับ Seven Ascension เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยก็คือเลือกการ์ดต่อไปนี้จากใน deck มา 1 ใบครับผมการ์ดต่อไปนี้ที่ว่าก็จะมีการ์ดที่ติดชื่อ Seven หรือก็คือติดชื่อ 7 จักรพรรดินี้นะครับผมโดยจะต้องไม่ใช่การ์ด Seven Ascension ซะเองนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักเนาะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกการ์ดเซเว่นก็เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Barians หรือเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันที่ติดชื่อ Rank Up Magic ก็ได้ครับเลือกอันไหนก็ได้เนาะ1ใบเอาขึ้นมาบนมือหรือเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ก็ได้ครับและเอฟเฟกที่2นะครับคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck อยู่บน field ของอีกฝ่ายนะครับผมเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้จากสุสานออกนอกเกมได้พอ remove เสร็จแล้วเลือกการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic 1ใบจากบนมือส่งลงไปสุสานแล้วการ์ดใบนี้นะครับมันจะไปมีเอฟเฟกต์เดียวกับการ์ดเวทมนต์ Rank Up Magic เมื่อกี้ที่เราเพิ่งส่งจากบนมือลงสุสานไปนั่นเองครับอ่ะก็เรียกว่าเป็นการ์ดแปลงเอฟเฟกต์นั่นเองนะและการ์ดใบต่อมา Seven Tachyon ครับผม Seven Tachyon เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Number 1 ตัวของเรานะครับผมเลือกจาก Extra Deck โดยต้องเป็น Number 101 ถึง 107 นะครับ เอามอนสเตอร์ 1 ตัวนั้นโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดู เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ 1 ตัวจากใน deck ที่มีเลเวลเท่ากับตัวเลข rank ของไอ้มอนสเตอร์ตัวที่โชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นเผ่าหรือธาตุเดียวกันด้วยนะครับผม เอามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ เสร็จแล้วเลือกการ์ด1ใบจากบนมือของเราเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้เสร็จแล้วนะครับจนกว่าจะจบ turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น Xyz เท่านั้นนะครับและการ์ดใบต่อมา Seven Force ครับผม Seven Force เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะใช้งานได้ในตอน Battle Phase ที่มีมอนสเตอร์ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดไป คือพอเราใช้งานเอฟเฟกปุ๊บเนี่ยเลือกมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Number ที่อยู่ในสุสานของเรามา 1 ตัวครับผม เสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ Chaos Number 1 ตัวที่อยู่ใน Extra Deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยจะต้องเป็นตัวที่ rank สูงกว่ามอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Number ที่เราเลือกจากสุสานเมื่อกี้นะครับสูงกว่า1 rank เนาะแล้วก็เป็นตัวเผ่าเดียวกันด้วยเอาตัว Chaos Number นั้นจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ทันใดแล้วอีมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Number ที่เราเลือกตอนแรกก็เอาไปเป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกนี้ในการที่จะอัญเชิญตัว Chaos Number 101ถึง107 ขึ้นมานะครับตัวไหนก็ได้เนาะพออัญเชิญเสร็จแล้วเนี่ยเรายังจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อเซเว่นแต่จะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้ซะเองนะครับหรือเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อบาเรียนก็ได้หรือการ์ดเวทมนต์ฉับพลันติดชื่อ Rank Up Magic ก็ได้ครับเอาอันไหนก็ได้ตามที่บอกเมื่อกี้1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมคือดูแล้วมันเชื่อมกันหมดเลยเนาะก็คือแบบว่าพวกเซเว่นพวกบาเรียนพวก Rank Up Magic อะไรพวกนี้แต่ Rank Up Magic นี่ดูจะส่งไปยังพวกการ์ดเวทมนต์ฉับพลันซะมากกว่าครับและการ์ดเวทมนต์ใบต่อมาครับผม Rank Up Magic The Seven One ครับ Rank Up Magic The Seven One เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้ใช้งานได้เพียงการ duel ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมซึ่งการใช้งานของมันก็คือว่าในช่วง Draw Phase ที่เราจั่วการ์ดตามปกติเราโชว์การ์ดใบนี้ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูไปนะครับแล้วทีนี้ใน turn นั้นเนี่ยตอนเข้า Main Phase ของเราเอฟเฟกจะทำงานต่อโดยที่ว่าเลือก Monster Number 1 ตัวที่เป็น Number 101ถึง107 โดยจะต้องไม่ใช่ตัว Chaos Number นะครับผมเลือกจากใน deck หรือเลือกจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field เสร็จแล้วเลือก Monster Number อีก 1 ตัวที่เป็นตัวเลข Number เดียวกับตัว Chaos Number เนาะสมมุติว่าเราเลือกตัว Chaos Number 102 อย่างเงี้ยเราก็เอาตัว Number 102 มาครับเอาไอ้ตัว Number ที่ไม่ใช่ Chaos Number ไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับตัว Chaos Number เสร็จแล้วก็อัญเชิญอีตัว Chaos Number นั้นลงมาบน field จาก Extra Deck แบบพิเศษได้เลยครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผมขึ้นการ์ดกับดักกันทันใดนะครับคือ Eternal Seven ครับผม Eternal Seven เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับผมการ์ดกับดักใบนี้เอฟเฟกของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกก็คือว่าเลือก Monster Exceed 1 ตัว โดยเป็น Monster Exceed ติดชื่อ Number หรือเป็น Monster Exceed ที่มีวัตถุดิบเป็น Monster Number นะครับผมโดย Number ที่เขากำหนดเนี่ยต้องเป็น Number 101 ถึง 107 นะครับซึ่งไอ้คำว่า 7 จักรพรรดิเนี่ยมันก็สื่อได้อยู่นะครับว่าเป็น number แบบ over 100 ที่มันจะว่าด้วยการเป็นมอนสเตอร์ของพวกเหล่า7จักรพรรดินั่นเองการ์ดพวกเซเว่นหรือ 7 จักรพรรดิทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยดูจะเน้นไปยังพวกแบบมอนสเตอร์ number 101ถึง107 อะไรประมาณนี้นะครับโดยมอนสเตอร์ตามเงื่อนไขเมื่อกี้ที่เราเลือกไปนะครับผมพอเลือกเสร็จแล้วให้เราเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือต่ำกว่ามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับไอตัว Exceed เนาะเราสามารถทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นเอฟเฟกไร้ผลไปได้จนกว่าจะจบ turn แล้วก็ถ้าเราเลือกใช้อีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับก็คือเอามอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ number 1 ตัวที่อยู่ในสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยถ้าเราใช้เอฟเฟกนี้นะครับผมไอมอนสเตอร์ Exceed ที่เราเลือกตอนแรกเลยนะวัตถุดิบ Exceed ของมันจะถูกถอดออกไปทั้งหมดเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ต้องพิจารณาการใช้งานดีๆ คือด้วยความมันเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับมันก็คงมีวิธีการใช้งานที่หลากหลายน่าจะพลิกแพลงได้เยอะเนาะแล้วก็มีความหลากหลายของเอฟเฟกต์แบบนี้แต่การ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Seven Arrival Seven Arrival เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้นะเมื่อเรามีการใช้งานให้ release monster Exceed ทุกตัวที่อยู่บน field ของเราไปเสร็จแล้วเลือก monster Exceed 1ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมเอา monster ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วเนี่ยเรายังจะสามารถเลือก monster ที่ถูก remove ออกจากเกมกับ monster ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับผมซึ่งจำนวนที่สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นจำนวนตัวที่ถูก release ไปตอนต้นบวก1ครับผมสมมติ release ไป 3 ตัวใช่ไหมเราอัญเชิญ monster Exceed ที่ถูก remove ออกจากเกมตามเงื่อนไขแรกมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาอี3ตัวนั้นนะครับมาบวก 1 ก็จะกลายเป็น 4 ตัว ซึ่งจำนวนที่บอกนี้นะครับผมจะเป็นจำนวนที่เราสามารถเอา Monster Exceed ติดชื่อ number ตั้งแต่ 101 ถึง 107 ไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับไอ้ Monster ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษนั้นมานะครับกล่าวคือว่า release ไปเท่าไหร่ก็จะมีวัตถุดิบ Exceed ที่เพิ่มขึ้นมาได้พอสมควรนะแล้วใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับพอถึง end phase เมื่อไหร่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะได้รับความเสียหาย 300 point คูณจำนวนการ์ดบนมือของตัวเองครับและการ์ดใบต่อมาการ์ด7จักรพรรดิใบสุดท้ายนะครับ Seven Around ครับ Seven Around เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้ เมื่อเรามีการใช้งานแล้วการ์ดใบนี้นะครับผมใช้งานได้ด้วยการที่ว่า Monster Exceed ติดชื่อ Number ตัวที่เป็น 101 ถึง 107 หรือเป็น Monster Exceed ที่มีวัตถุดิบ Exceed เป็นตัว Exceed ติดชื่อ Number 101 ถึง 107 นั้นก็ได้ครับผมถ้าเกิดว่ามันทำการ Battle ในช่วง Damage Step นั้นเปิดใช้งานการ์ดใบนี้ เพื่อที่ว่าเอา Monster ตัวของเราที่กำลังต่อสู้นั้นนะ remove ออกจากเกมไปนะครับซึ่งการ remove ในลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า Monster ตัวที่ถูก remove มันมีวัตถุดิบ Exceed อยู่ก็ให้เอาวัตถุดิบนั้น remove ออกจากเกมไปพร้อมๆกันเลยครับผมซึ่งดูแล้วจะเป็นการ์ดกับดักออกแนวเลี่ยงการต่อสู้ก็ว่าได้ใช่ไหมแล้วพอเราใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงจบ turn นั้นนะครับเราจะสามารถเลือก Monster Exceed 1 ตัวที่มี rank 3 หรือต่ำกว่าและต้องไม่ใช่มอนสเตอร์ number ด้วยนะครับผมเลือกมอนสเตอร์ตามเงื่อนไขนี้อัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck เสร็จแล้วเอาพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งดูเอฟเฟกต์จนจบนะครับก็พอรู้ได้ว่ามอนสเตอร์ Exceed ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมไปตามเงื่อนไขแรกดูแล้วเป็นการ remove หายไปเลยครับผมไม่ได้กลับมาแต่อย่างใดนะปกติมันควรจะมีคำว่าแบบ remove จนกว่าจะจบ turn อะไรแบบนี้เนาะแต่อันนี้ไม่มีครับโดยการ์ด7จักรพรรดิก็หมดไปนะครับผมต่อไปจะเป็นการ์ดติดชื่อบาเรียนกันบ้างเริ่มที่ใบแรกเลยครับผม Barian Chaos Draw ครับ Barian Chaos Draw เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาใช้งานได้ตอนที่ว่าในช่วง Draw Phase ของเราที่เรามีการจั่วการ์ดตามปกติมาปุ๊บโชว์การ์ดใบนี้ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูไปนะครับแล้วในตอน Main Phase 1ซึ่ง Main Phase 1ก็ต่อมาจาก Standby Phase ที่ต่อมาจาก Draw Phase ที่เราโชว์การ์ดให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนั่นแหละครับให้เราเลือกใช้ 1 ใน 2 เอฟเฟกต์ดังนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าเลือกการ์ดเวทมนต์ธรรมดาติดชื่อเซเว่น1ใบจากใน deck เอาการ์ดใบนั้นส่งลงสุสานไปนะครับผมโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นมีเอฟเฟกต์เดียวกับการ์ดเวทมนต์ธรรมดาติดชื่อเซเว่นที่ส่งลงไปสุสานเมื่อกี้ครับผมเป็นสไตล์แบบว่าแปลงเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกแล้วนะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับผมในช่วง main phase 1นั้นให้เราเลือกใช้เอฟเฟกต์นี้ก็ได้ครับคือเอามอนสเตอร์1หรือ 2 ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยมอนสเตอร์ตัวนั้นเอฟเฟกต์จะไร้ผลไปด้วยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ไร้ผลนั้นไม่เป็นปัญหาครับผมเพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Number 1 ตัวจากใน Extra Deck ของเราเนาะอัญเชิญ Exceed ลงไปบน field แล้วเสร็จปุ๊บเอาไอ้มอนสเตอร์ตัวที่อัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้รวมถึงมอนสเตอร์ทั้งหมดบน field ของเราณตอนนั้นไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ Exceed ติดชื่อ Number ที่เราอัญเชิญนั้นลงมาครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือดินแดนความหวังบาเรียนครับผมดินแดนความหวังบาเรียนเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมโดยการ์ดใบนี้เนี่ยตามกฎแล้วก็ให้นับว่ามันเป็นการ์ดติดชื่อบาเรียนนะครับซึ่งที่เขาเขียนอย่างนี้นะเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันชื่อการ์ดบาเรียนเฉยๆนะครับแต่ว่าไอ้คำว่าเป็นการ์ดติดชื่อบาเรียนในที่นี้คือเหมือนเขาใส่ตัว S เข้าไปด้วยนะครับก็มีความละเอียดดีนะสำหรับชื่อการ์ดญี่ปุ่นนะครับผมโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยก็จะมี 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือ Monster Number 101ถึง107 และ Monster Chaos Number และ Monster Chaos Exceed ของเรานะครับผมจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่า turn ละครั้งถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic อัญเชิญ Monster Exceed ลงมาได้แบบพิเศษสำเร็จเสร็จแล้ว เราจะสามารถเลือก Monster Exceed 1 ตัวนั้นกับ Monster 1 ตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ โดย Monster ของอีกฝ่ายนั้นน่ะให้เอามาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster ตัวของเรานั้นที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Rank Up Magic Barian Force นะครับผม Rank Up Magic Barian Force เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับคลาสสิกสุดๆอะสำหรับการ์ดบาเรียนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครดูช่วงต้นของซีซั่น2ในยูกิโอภาคเซอาเนาะก็จะได้เห็นว่ามีพวกกีกี้ทั้งหลายนะครับมันใช้การ์ดใบนี้กันเป็นว่าเล่นเลยนะซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือว่าเลือก Monster Exceed 1ตัวที่อยู่บน field ของเราครับผมเสร็จแล้วเลือก Monster ติดชื่อ Chaos Exceed หรือ Monster ติดชื่อ Chaos Number 1 ตัวที่ rank สูงกว่า Monster ตัวตั้งต้น ที่เราเลือกไปบน field เมื่อกี้นะครับผมมอนสเตอร์ตัวที่ rank สูงกว่านั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยเอาไอตัวที่อยู่บน field นั้นเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับตัวที่เพิ่งถูกอัญเชิญลงมาด้วยนะครับโดยที่ว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ Exceed แล้วก็มีวัตถุดิบ Exceed ซะด้วยนะเรายังจะสามารถเอาวัตถุดิบ Exceed ของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งหนึ่งใบมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการชิงวัตถุดิบกันมาดื้อๆแบบนี้นะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายครับผม Rank Up Magic Limited Barians Force ครับผม Rank Up Magic Limited Barians Force เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ Exceed 1ตัว rank 4ที่อยู่บน field ของเรานะพอเลือกเสร็จแล้วนะครับผมเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Chaos Number 1 ตัวที่มี rank สูงกว่ามอนสเตอร์ตัวแรกที่เราเลือกเมื่อกี้เอามอนสเตอร์ตัว rank สูงกว่า1 rank นั้นอัญเชิญลงไปบน field โดยให้นับว่าเป็นการอัญเชิญ Exceed นะครับผมก็อัญเชิญแบบพิเศษ Exceed ไปง่ายๆแบบนี้เลยครับเป็นการ์ดที่ดูแล้วแบบมีข้อจำกัดเล็กน้อยสมชื่อการ์ดไหมนะครับ Limited อะไรอย่างนี้นะคือแบบข้อจำกัดก็คือว่าอัญเชิญกับมอนสเตอร์ Exceed rank 4เท่านั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์การช่วงชิงวัตถุดิบ Exceed อะไรแต่อย่างใดเนาะอ่ะตรงนี้ก็หมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ7จักรพรรดิและบาเรียนส์นะครับก็แยกกันไปเนาะแต่ว่าไอ้คำว่า7จักรพรรดิกับบาเรียนส์อย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่าเวลาเราดูยูกิโอภาคเซเอาเนี่ยมันเป็นคำที่แบบดูมีความเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเวลาพูดถึงจักรพรรดิก็พูดถึงจักรพรรดิบาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมถ้าเป็นสาย Exceed แล้วก็เป็นสาย Number ก็ต้องเป็นสาย Number ที่พิเศษหน่อยด้วยนะที่ว่าต้องเล่นกับพวก Number 101 จนถึง 107 กันเป็นหลักนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาแชร์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ